พูดเพราะแบบพี่เจมส์ครับเข้ามาเร็วครับแบบประมาณนี้พี่พร้อมเข้ามาเลย
โอ้
พี่เข้าไปเลยพี่เข้าไปเลย
เร็วๆพี่เจ็บ
มาเดี๋ยวกูเชิญมึงเอง
โอ้ยก็ไม่เชิญมา
พูดเพราะก่อนอย่าเข้าห้องต้องพูดเพราะก่อน
โอ้โหมึงเรื่องมากจังวะ โอ้
พูดเพราะเร็วพร้อมเชิญแล้วเนี่ย
ฮะ
พร้อมกดเชิญแล้วเร็วพี่เจมส์ครับ
ต้องเชิญ
เร็วพี่เจมส์ครับพูดตามเร็ว
ตามพูดแล้วเร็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 ว
ไม่ต้องพูดเพราะอ่ะเฮ้ย ไม่เขาตีอ่ะ
เพราะ
เฮ้ยเราต้องพูดเพราะเว้ยเล่นเกมนี้มันต้องพูดเพราะ อ้าวเหี้ยเขาจอมายังไงวะ เขาอยากเล่นกับคนดังอ่ะปล่อยเขาเถอะโอกาสเขาแล้ว
เหรอไม่อยากเล่นกับคนดังคนติดตามคนหนึ่งตีนะพี่
ไม่มีมันก็ตีนก็เราก็ เราก็ต้อง พูดเพราะไง ห้ามพูดคำหยาบนะเว้ยห้ามพูดคำหยาบนะเว้ย
ฮะ
เล่นกับพี่ห้ามพูดคำหยาบนะ
อ๋อ
แบบไอสัตว์หน้าหีบัสอะไรมันอย่าพูดแบบนี้นะไอหน้าหีไอบัสหน้าหี
เหรอ อ๋อ ไอ้เหี้ยพี่เจม
อย่าพูดอย่างเงี้ยให้พูดแบบนี้เข้าใจปะ
มึงด่ากูอะบอกสั้น
ไม่กูไม่ได้ด่ามึงเลย
สาร ฮะกูให้มึงพูดใหม่
อะไรกูไม่ได้พูดกูก็ปกติเนี่ยพูดก็พูดแบบปกติน้องบัสครับเนี่ย
เออ เออน้องเออเหรอไม่อยากชื่อ
อย่าไปพูด น้องบัสเวลาเราเล่นเกมแล้วเราน้องบัสเดี๋ยวพี่กำลังไปช่วยนะอะไรประมาณนี้อย่าพูดว่าไอ้เฮียบัสไอ้สัตว์หน้าหีอะไรประมาณนี้อย่าไปพูดอย่าพูด
อืม อันที่สองกับความจริง โอ้โห stream ด้วยนะไอ้สัส พูดเกมอะไรครับถามจริงจังปะเนี่ย เกม Dead by Daylight ครับผม
Dead by Daylight
ใช่แล้ว
เฮ้ยบอกแล้วว่าอย่าพูดไม่เพราะบัสพูดไม่เพราะดิ
ยังไง
โบ๊ทเล่นปะ
มึงอะไร
เรียกพี่
มึงอะไรพี่
ดีๆเรียกพี่ดีๆไม่มีมึงกูไม่มีมึงกู เนี่ยน้องบัสครับเนี่ยพี่ก็ยังพูดแบบน้องบัสครับพี่เจมส์ครับอะไรประมาณนี้
โอ้โหเลย มึงกับกูไม่ได้เป็นคอนเทนต์แน่พี่
เอ้ยหาห้องนานจังวะน้องบัส
ฮะไม่รู้กูจะตอบแบบประวิตร
เฮ้ยกูไม่เกี่ยว มึงเป็นใครเนี่ย
เอาแล้วพี่น้องกัน
โทษนะครับโทษนะครับเข้าดิสมาได้ยังไงเฮ้ยทำไมเฟิงหมินแต่งตัวแบบนั้นไม่น่ารัก
เอาแหมอิจฉาเขาเลยสิ
เขามีตังเติมกูไม่มีตังเติม
เออนั่นแหละเว้ยมึงพูดใหม่
กูตีหลีหมดแล้วไม่มีตังค์
เอ้ยเย็ดเค กูว่าตีหลี101 ไม่ได้หมาย
ระ ดับกู
ถึง100 คนนะ100 บาทเลย
ระดับกูต้องเบอร์ตอง
เออ
เบอร์ตองเท่าไหร่วะ 8,000
อืมเหรอกูอยากให้มึงเกมอ่ะกูอยากให้แม่มึงดู กูอยากให้มึงเกม
เนี่ยคำว่าพี่น้องมันสั้นอย่างนี้เลยเหรอวะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
ขายหมดแหละพี่อ่ะ
หมดตัวเพราะอย่างนี้
อืม
อย่าเอ้ย
แหม
บัสอย่าทำนิสัยแบบนี้ได้บ้างหมดตัวเพราะอย่างนี้เนี่ย
โอ้น่าเชื่อมึงอะพี่ มักมิววะมักมิว
เขามีหมอยคุมเครื่องว่ะ
ปั่นไฟปั่นไฟ ไม่มีรูนไม่มีรูนไม่มีรูน ยาวๆ
โอนี้
โอ้ โอนี่จังโอนี่จัง
ที่แปลว่า
โอนี่
พี่ชายเหรอ
ไม่ โอนี่ ไม่อย่ายุ่งกับกูโอนี่จังเอ้ยเอ้ยเปไม้ด้วยนะไอ้สัส
พูดให้เพราะบัสพูดให้เพราะพูดไหนเราต้องพูดว่าเพราะ
เอ
เราเจอกัน
ตีไม่โดนเอ
คุณฆาตกรอะไรประมาณนี้ต้องบอกว่าคุณฆาตกร
นี่ มันยากอ่ะไม่ได้มาในพี่นะมาในพี่อ่ะ
มึงจะ อ้าวเหี้ยหน้าหีด่ากูเป็นยาอ่อนกูงอนแล้วไอ้สัสไปลบเกมทิ้งเลย
เอาใจเย็น
ลบเกมทิ้งเลยช่างแม่งละไม่เล่นละ
เอาเพื่อนจะมายืนใกล้ทำไมผมไม่เข้าใจ
เพื่อนบอกอยากตาย
หมายถึงว่ามัน
เมื่อกูเนี่ยอยากตาย
บ้าบอ ตุ้มซะหลังไง
ตูมดิ่งมาแล้วโอ้แม่มาแล้วจ้า
โอ้
ตัวเหี้ยอะไร โอ้ไฟเขียวก็ไม่หยุดไฟแดงก็ไม่หยุดเลย ไม่
คิวตัวเองแล้วพี่ ไม่ไหวจะเคลียร์ว่ะตัวเอง
เขาเอายาวๆเลยยาวๆเลย
หมายถึงกระบอง
ไล่เพื่อนยาวๆเลยสัตว์
อ๋อ
เฮ้ยมันหมดแล้วหมดลิ้นแล้วหมดลิ้นแล้ว มันจะเอาเพื่อนวิ่งมาช่วยกูได้ แต่เก้าพร้อมวิ่งพร้อมมีไดหาดมันฟันเพื่อนเพื่อนล็อกเฮ้ยเฮ้ยบัสบัสไอ้บัส เอ้ยเอาวะเอาวะ
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
แจกเลือด
ฮิวตัวเองเสร็จเพื่อมันแบบนี้เหรอวะ
ต้องพูดพอๆก่อนพูดพอๆก่อนรอก่อนเดี๋ยวน้องใหญ่ด้วย
โอ้ไอ้เหี้ยบัสมาช่วยกูไอ้สัส
ใจเย็นไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็นไรพี่ช่วยตัวเองได้
ฮะ โอ้ยยังก่อน โอ้ยคุณกระโดดแล้วเรียบร้อยเออสวย
เรียบร้อย โอ้แล้วเพื่อนแม่งอยู่ไกลเป็นกิโลเลยสัส
โอ้โหโอ้โหลิโมลิเออ
อ้าวมีโมลีด้วย
เออมีโมลิว่ะ
กูได้สี่โมลีแล้ว
อะไรวะเนี่ย
เฝ้ายืนเฝ้าเลยหำ ยืนเป็นหนีมึงแล้ว รอบสองแล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกกู
10% 10% 10% 10% 10% 10% เชื่อกูพี่ 10% แล้ว
ไม่ มันตามมึงพ่อใหญ่บางกระจัน
ไม่ 10% 10% เลย 10% เลย
คุณโจ
สวยตกไปสองเป็นไงล่ะ
ช่วยตัวเองไม่แตกวะ ไม่ต้องมาช่วยกู
ไม่ต้องฮิว ไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิว
มันหมดเฟสยังมันหมดเฟสหรือยังวะ
มันยังไม่หมดพลังแหละ จากที่ดูหรือว่าหมดวะ
หมดแล้วหมดแล้วเติมแล้วด้วย ไล่พ่อไล่
มันระเบิดแล้ว มันไปหาพี่อ่ะ
แม่มึง เปิดแมวติดด้วยไอ้เหี้ย
มึงเดินตรงๆทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจมึง
เอ้ยกูก็ไม่รู้เลยเอ้ยอย่าทำกู
เป๊ะ เข้าตู้
เอ้ยกูไม่มีได้หักแล้วเอ้ยเหี้ย กูไม่รู้จะจู้กับโอนี้ยังไง ไม่หนีไป
อ๋อมึงไม่มีแทงหลังไอ้เฮ้ยมันจะเหลี่ยม
เอ้ยมันบอกว่าไอ้เฮียนี่มีแทงหลังแน่นอนเลย ไม่มีไม่จริงดีไม่มี
ปุ้ม ปุ้มไม่โดน ไม้เพื่อนยาวไม้ยาว
หนุ่ม หนุ่มครับยังไม่อยากตายครับหนุ่มพี่บางอาจารย์มาช่วยแล้วป่ะบางอาจารย์ยังไงครับ
เฮ้ย ปริยานแตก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 สาม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพ่ออีพ่ออีแม่ซอยคอยแหน่ เอ้ยพี่บางอาจารย์มาช่วยเราครับอ้าวพี่บางอาจารย์แยกเรากับเราแล้ว กูอยากซ่อมไฟ กูอยากได้เตเลมฉันอยากได้เตเลมเหลือเกินเฮ้ยพี่บางอาจารย์ขาช่วยหนูด้วย พี่ขา
เอาเพื่อนยึกยักเป็นไงเลยสัส เฮ้ยอ้อมอ้อม อ้อมเสาแห่งจักรวาลมาเวลว่ะ
เขาเก่งเขาเก่งเขาจุ๊กจุ๊ก
เฮ้ยรอตายอยากตายไหมอ่ะ
เชื่อไหม3 2 1มันจะกด control แล้วแปลงร่างวิ่งมาใส่กู ตอนนี้มันกำลังเก็บแต้มเลือด
ว่าเครื่องนี้เสร็จแล้วพี่
แต่ต้นแมวกูติดแล้วไอ้สัส กูวิ่งอ้อมเนียนเลย
ทำไมไม่ชอบเล่น perk แมวจังวะไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่รู้อ่ะกูเป็นคนที่สัญชาตญาณไม่โอเคเลยเวลาเจอเดนเลดกูแบบชอบนั่งยืนปั่นไฟว้ายกูบอกเลย โอ้มันแป้งลางมันแป้งลางแล้วมึงแป้งบนบ้างนะฟันมึงเหม็นมาก มาเจ้า ไอ้มึงว่ามันเห็นกูปะ
เห็น
ไม่เห็นจำผิดเฮ้ยเฮ้ยอย่างนั้นไม่สวย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าทำกูอย่าทำกูเป็นรัวๆเลยเอาดิเอาดิ
โอ้
เฮ้ย เฮล
วนรอบใหญ่รอบใหญ่ก่อนรอบใหญ่ก่อนรอบใหญ่ก่อน รอบใหญ่ก่อนกูบอกให้รอบใหญ่ก่อนพี่มึงรีบบอก เออเป็นไงล่ะไอ้บ้ากูบอกให้รอบ
กูจูโอนี้ไม่เป็นไอ้สัตว์เอาอะไรกับกูพี่บางระจันไม่พี่บางระจันหนูครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ
ไม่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 เพื่อนเพื่อน
มึงจะแลกกัน
มันฉายจังหวะยาวได้ฉายจังหวะยาวได้ให้บอร์ดก็จะหลุด
ลาก่อนฉันรักพวกนายนะ
มันปรับใหม่อ่ะผมเคยแบบฉายรอบนึงพลาดแม่งฉายยาวเลยฉายจนบอร์ดแม่งเพื่อนหลุดด้วยประเด็น
จริงๆไม่ต้องมาเป็นฮีโร่กับกูได้
กูได้ตาหนึ่งพี่ตาสุดท้ายละ
เอามาแค่นี้นะ